ดังนั้นอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็แน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนานั่นเองครับ
ค่ะ
จากภาคพื้นยุโรปในประเทศนอร์เวย์ครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่แดนอาทิตย์อุทัยกันบ้าง
ใกล้ๆบ้านเราค่ะ
ที่ชื่อว่าแดนอาทิตย์อุทัยเนี่ยเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นที่ประเทศนี้ก่อนเป็นประเทศแรกเลยนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเจแปนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายคานากาวะนั่นเองโดยได้จัดกิจกรรมนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โดยได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระครับภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาเสกสรรจิรภาโสเป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มขึ้นนะครับในเวลาธรรมกายคือ 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธุชนก็ร่วมกันนะครับในการตักบาตรถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับกล่าวคำอธิษฐานจิตจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายภัตตาหารบูชาข้าวพระทิพยมาลาบุปผาสวรรค์และทิพยพลาผลถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทั้งคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านทางสถานี TBN นั่นเองครับ ซึ่งในภาพบรรยากาศนะครับทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรนะครับแล้วก็ประกอบพิธีบูชาข้าวพระสังเกตภัตตาหารวันข้าวนะครับที่น้อมถวายเป็นพุทธบูชาก็จะเตรียมด้วยความประณีตจากความประณีตภายนอกนำมาสู่ความประณีตภายในดวงใจนั่นเองครับ ภาคบ่ายสาธุชนร่วมกันครับในพิธีทอดผ้าป่าเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิกล่าวคำอธิษฐานจิตกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิกล่าวคำถวายกองบุญอุปกรณ์ทำความสะอาดจากนั้นสาธุชนครับถวายเครื่องไทยธรรมจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ช่วงท้ายครับสั่งสมบุญจากไวยาวัจมัยทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดนะครับก็คือการขวนขวายกิจการงานที่ชอบทำความสะอาดเสนาสนะนะครับแล้วก็พร้อมกับร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์บรรยากาศนะครับก็เป็นสามัคคีบุญนะครับสุขาสังคสะสามัคคี
ค่ะ
ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขนั่นเองนะครับโอ้โหดังนั้นขึ้นชื่อว่าความสุขใครๆก็อยากที่จะได้
ค่ะ
แต่การทำความดีเป็นทีมเนี่ยจะทำให้ความสุขเกิดขึ้นแบบเป็นทีมด้วย
ค่ะ
เวลาเข้าถึงธรรมก็เข้าถึงธรรมเป็นทีมนั่นเองครับ
เนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะไปทำบุญก็อย่าไปตามลำพังนะคะชวนผู้มีบุญทุกท่านเนี่ยมองถึงทิศทั้ง6เลยนะคะใครที่สะดวกที่จะมาที่วัดก็มาใครไม่สะดวกก็ชวนนั่งธรรมะปฏิบัติธรรมที่บ้านนะคะนี่แหละค่ะนี่ก็คือข่าวสารงานบุญรอบโลกนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นแค่เพียงบางส่วนถ้าเวลามีมากกว่านี้เราก็จะเอามามากกว่านี้นะค่ะแต่ว่าก่อนที่ทุกท่านนั้นจะได้ไปร่วมกันปฏิบัติธรรมในภาคเช้าทำใจใสๆ
ครับ ครับ
เราก็มีโอวาทอันทรงคุณค่าจากคุณครูแม่ใหญ่มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลวงพ่อธรรมชโยเคยปรารภไว้ว่า หากเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเข้าถึงพระธรรมกายภายใน และเริ่มลงมือปฏิบัติธรรมด้วยความสมัครใจ และทำด้วยความเพียรอย่างต่อเนื่องอย่างถูกวิธี ก็จะสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างแน่นอน เริ่มจากการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งเป็นวิธีเดียวและเป็นทางเอกสายเดียวที่จะทำให้ทุกท่านสามารถดำเนินจิตเข้าสู่ภายในได้ ก่อนที่เราจะได้ไปปฏิบัติธรรมนั้น เรามารับฟังทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อธรรมชโย ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านสามารถค้นพบความสุขภายในได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอันใด เราก็ฝึกใจเรื่อยไป ว่าง1 นาที 2 นาที ก็ฝึกใจนิ่งๆ เอาไว้ในกลางกาย จะอยู่ห้องน้ำก็ฝึกได้ไม่บาป ฝึกที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่น ทุกสถานที่เหมาะสมในการฝึกใจให้บริสุทธิ์ ด้วยการหยุดนิ่งทั้งนั้น บางคนเข้าใจผิดว่า ขับถ่ายไป ฝึกไปแล้วบาป ความจริงแล้วไม่บาป หากแต่เป็นบุญด้วยซ้ำ เพราะจิตเป็นกุศล กำลังนึกถึงสิ่งที่ดีงาม นึกถึงพระรัตนตรัย ส่วนร่างกายก็เคลื่อนอาหารเก่าออกมา ก็เป็นเรื่องธรรมดา เราสามารถทำได้ และทำได้ดีด้วย ดังนั้นควรฝึกใจในทุกหนทุกแห่ง 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 เมื่อไม่รู้จะอ่านอะไร หน้า 120 คุณผู้ชมคะ การปฏิบัติธรรมถือเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากที่สุด และมีความหมายอย่างยิ่ง ทั้งต่อตัวเราเองและโลกของเรา ถึงเวลาที่จะต้องสำรวจความพร้อมของตัวเรา ทั้งกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อที่จะเกื้อกูลให้ทุกท่าน สามารถเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้อย่างสะดวกง่ายดาย ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ